แผนการปฏิรูปด้านการท่องเที่ยว กีฬา และวัฒนธรรม พุทธศักราช 2559 ถึง 2560 เพื่อให้การดำเนินการด้านการท่องเที่ยว กีฬา และวัฒนธรรม สามารถสร้างความมั่นคง มั่งคั่ง และยั่งยืน ตามยุทธศาสตร์ของรัฐบาลและคณะรักษาความสงบแห่งชาติ จึงได้กำหนดยุทธศาสตร์ แผนการปฏิรูปและขับเคลื่อนในห้วงพุทธศักราช 2559 ถึง 2560 ดังนี้ ด้านการท่องเที่ยว ได้กำหนดยุทธศาสตร์ โดยมีเป้าหมายให้ประเทศไทยเป็นศูนย์กลางการท่องเที่ยวของทั้งนักท่องเที่ยวจากทั่วโลกและของคนไทยที่มีคุณภาพ ปลอดภัย สมดุล และยั่งยืน โดยให้การท่องเที่ยวเป็นอุตสาหกรรมหลักที่สร้างรายได้ให้กับประเทศ ซึ่งมีแผนการปฏิรูปเพื่อเพิ่มศักยภาพ ประสิทธิภาพ ในการพัฒนาการท่องเที่ยวของประเทศ ประกอบด้วย การจัดตั้งสำนักคณะกรรมการนโยบายการท่องเที่ยวแห่งชาติ รวมทั้งกองการต่างประเทศ เพื่อเอกภาพการส่งเสริมการท่องเที่ยวในต่างประเทศ และยังจัดให้มีนักวิเคราะห์นโยบาย นักวิชาการคอมพิวเตอร์ เพื่อกำหนดนโยบายและพัฒนาข้อมูลให้กับนักท่องเที่ยวได้อย่างรวดเร็ว ตลอดจนจัดตั้งกองทุนเพื่อส่งเสริมการท่องเที่ยวไทย อีกทั้งยังให้ท้องถิ่นเข้ามามีส่วนร่วมส่งเสริมและพัฒนาการท่องเที่ยวในพื้นที่มากขึ้น ให้ความสำคัญกับการท่องเที่ยวในแต่ละคลัสเตอร์ ให้มีความมั่นคงและยั่งยืน โดยประกาศเขตพัฒนาการท่องเที่ยว 12 เมืองต้องห้ามพลาด เพื่อกระจายรายได้จากเมืองท่องเที่ยวหลักสู่เมืองท่องเที่ยวรองเพิ่มขึ้น ตลอดจนเชื่อมโยงการท่องเที่ยวในแต่ละคลัสเตอร์ให้สนับสนุนเกื้อกูลกัน เช่น เชื่อมโยงเมืองท่องเที่ยวชายฝั่งทะเลด้านตะวันออก โดยใช้การเดินทาง 1 คืน 2 วัน จัดเป็น Tourism Gateway รวมทั้งพัฒนาเส้นทางการท่องเที่ยวฮาลาล ส่งเสริมตลาดนักท่องเที่ยวกลุ่มมุสลิม ได้กำหนดแผนปฏิรูปการท่องเที่ยว ร่วมกับองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ตามแนวทางประชารัฐ โดยให้มีผู้แทนท้องถิ่นร่วมในคณะกรรมการและอนุกรรมการพัฒนาการท่องเที่ยวประจำเขต รวมทั้งส่งเสริมการท่องเที่ยววิถีเกษตร เพื่อกระจายรายได้ไปสู่ภาคการเกษตรในปี 2558 นำร่องใน 4 จังหวัดและ 9 จังหวัด ปี 2559 โดยจะขยายการดำเนินการครอบคลุมทุกภูมิภาคในปี 2560 สำหรับการขับเคลื่อนในปี 2558 สามารถสร้างรายได้ถึง 2.23 ล้านล้านบาท จากการลงทุน 12,000 ล้านบาท คิดเป็นร้อยละ 16 ของ GDP และข้อมูลองค์การท่องเที่ยวโลกแห่งสหประชาชาติ พบว่ามีนักท่องเที่ยวเดินทางมาเที่ยวประเทศไทยถึง 30 ล้านคน เพิ่มจากปี 2557 ร้อยละ 20 เป็นอันดับที่ 11 ของโลก และทำรายได้เป็นอันดับที่ 6 จาก 200 ประเทศทั่วโลก เพื่อให้การขับเคลื่อนเป็นไปอย่างต่อเนื่อง ได้จัดทำแผนป้องกันปัญหาการเอาเปรียบนักท่องเที่ยว เช่น ทัวร์ศูนย์เหรียญ สามารถจับกลุ่มผู้กระทำผิดได้เป็นจำนวนมาก นอกจากนั้นจะจัดให้มีหลักสูตรฝึกอบรมเพื่อยกระดับมาตรฐานมัคคุเทศก์ซึ่งจะดำเนินการปีละ 10 รุ่น รวม 1,000 คน รวมทั้งจัดตั้งศูนย์บริการแบบเบ็ดเสร็จ เพื่ออำนวยความสะดวกนักท่องเที่ยวข้ามแดนช่วงไฮซีซั่น ในด้านการประชาสัมพันธ์ ได้จัดทำแผนขยายตลาดด้านการท่องเที่ยว มุ่งเป้าไปยังนักท่องเที่ยวที่มีกำลังซื้อสูง ขณะเดียวกันยังคงรักษาฐานนักท่องเที่ยวในทุกระดับ รวมทั้งรณรงค์ให้คนไทยท่องเที่ยวไทยให้มากยิ่งขึ้น สำหรับการส่งเสริมสนับสนุนและพัฒนาอุตสาหกรรมไมซ์ซึ่งดำเนินการโดยสำนักงานส่งเสริมการจัดประชุมและนิทรรศการ หรือสสปน. ใช้งบประมาณปีละ1,000 ล้านบาท แต่สร้างรายได้กว่า 100,000 ล้านบาท ส่งเสริมการพัฒนาให้มีความสามารถในระดับสากล สนับสนุนให้มีการจัดประชุม การท่องเที่ยวเพื่อเป็นรางวัล การแสดงสินค้าและนิทรรศการนานาชาติในประเทศไทย รวมทั้งผลักดันให้ประเทศไทยเป็นจุดหมายหลักของธุรกิจไมซ์ในเอเชีย ในส่วนขององค์การบริหารการพัฒนาพื้นที่พิเศษเพื่อการท่องเที่ยวอย่างยั่งยืน หรืออพท.ได้พัฒนาการท่องเที่ยวในพื้นที่พิเศษให้เกิดความยั่งยืน ตลอดจนดำเนินกลยุทธ์ทางการตลาด เพื่อยกระดับตลาดนักท่องเที่ยวที่มีศักยภาพ ด้านกีฬาได้กำหนดยุทธศาสตร์ให้มีความเป็นเลิศในเอเชีย สามารถแข่งขันได้ในระดับโลก คนไทยมีสุขภาพดี มีวินัย ความสามัคคี และมีความภาคภูมิในชาติ ซึ่งมีแผนการปฏิรูปประกอบด้วย การพัฒนาด้านนโยบายและกฎหมาย ด้วยการจัดตั้งคณะกรรมการนโยบายการกีฬาแห่งชาติ และจัดทำร่างพรบนโยบายการกีฬาแห่งชาติ แผนพัฒนาการกีฬาแห่งชาติฉบับที่ 6 พุทธศักราช 2560 ถึง 2564 จัดตั้งมหาวิทยาลัยกีฬาแห่งชาติ และสถาบันวิทยาศาสตร์การกีฬาแห่งชาติ โดยจะเปิดทำการได้ในปีพุทธศักราช 2560 ทั้งนี้การขับเคลื่อนการดำเนินการด้านการกีฬาในห้วงต่อไปได้แก่ การสร้างองค์ความรู้ ส่งเสริมกีฬาเชิงเศรษฐกิจ เพื่อนำรายได้เข้าสู่ประเทศ สร้างความสามัคคีของคนในชาติ ส่งเสริมให้นักกีฬาเป็นทูตวัฒนธรรม จัดการแข่งขันกีฬาอาชีพ และกิจกรรมที่เชื่อมกับการท่องเที่ยว Sport Tourism จัดกิจกรรมกระตุ้นการเล่นกีฬาและนันทนาการ สร้างสนามกีฬาให้ได้มาตรฐานในทุกภูมิภาค จัดนักวิทยาศาสตร์การกีฬาประจำทีมกีฬาอาชีพ ประชาสัมพันธ์สร้างกระแสกีฬานิยม ด้านวัฒนธรรม ได้กำหนดยุทธศาสตร์ให้สังคมไทยเป็นสังคมแห่งคนดี มีคุณธรรม จริยธรรม และสมานฉันท์ มีรายได้และความมั่งคั่งจากอุตสาหกรรมสร้างสรรค์ทางวัฒนธรรม รวมทั้งผลักดันให้ประเทศไทยเป็นศูนย์กลางศิลปวัฒนธรรมระดับนานาชาติ ซึ่งมีแผนการปฏิรูปประกอบด้วย การจัดทำแผนแม่บทวัฒนธรรมแห่งชาติ แผนแม่บทส่งเสริมคุณธรรมแห่งชาติ การจัดตั้งศูนย์วัฒนธรรมอาเซียน พัฒนาศูนย์วัฒนธรรมแห่งประเทศไทยให้เป็นศูนย์กลางศิลปวัฒนธรรมนานาชาติ จัดตั้งกองทุนพัฒนาสื่อปลอดภัยและสร้างสรรค์ ปรับปรุงพระราชบัญญัติภาพยนตร์และวิดีทัศน์ และจัดทำยุทธศาสตร์การส่งเสริมอุตสาหกรรมภาพยนตร์และวิดีทัศน์ ซึ่งปัจจุบันสร้างรายได้กว่า 60,000 ล้านบาทต่อปี โดยจัดตั้งกองทุนส่งเสริมอุตสาหกรรมดังกล่าว เพื่อส่งเสริมอุตสาหกรรมในประเทศครบวงจร จัดทำมาตรการส่งเสริมการลงทุนและความร่วมมือจากต่างประเทศ ปรับปรุงพระราชบัญญัติวัฒนธรรมแห่งชาติ และพระราชบัญญัติโบราณสถาน โบราณวัตถุ ศิลปวัตถุ และพิพิธภัณฑสถานแห่งชาติ ประกาศใช้อนุบัญญัติตามพระราชบัญญัติส่งเสริมและรักษามรดกภูมิปัญญาทางวัฒนธรรม รวมถึงมาตรการทางภาษีให้แก่ผู้บริจาคเงินสนับสนุนงานวัฒนธรรม ทั้งนี้ได้มีการขับเคลื่อนโดยส่งเสริมการนำหลักธรรมทางศาสนามาใช้ในชีวิตประจำวัน ปลูกฝังศีลธรรม คุณธรรม จริยธรรม เสริมสร้างค่านิยมที่ดีผ่านสถาบันการศึกษา ชุมชน และสังคมทุกระดับ พัฒนาการเรียนรู้และการจัดการศึกษาทางศิลปวัฒนธรรม ผลิตสื่อเผยแพร่ จัดกิจกรรมเยี่ยมชมพิพิธภัณฑสถานแห่งชาติ อุทยานประวัติศาสตร์ แหล่งเรียนรู้ทางวัฒนธรรมอื่น ๆ ซึ่งมีผู้เข้าชมเพิ่มขึ้นเป็น 10 ล้านคนต่อปี ส่งเสริมศิลปินและสนับสนุนศิลปะการแสดง นาฏศิลป์ รวมถึงบูรณาการความร่วมมือกับภาคีเครือข่ายทุกพื้นที่ กระตุ้นให้ประชาชนตระหนักรู้ในความไทย มีจิตสำนึก ความรักชาติ ศาสตร์ กษัตริย์ รวมถึงเรียนรู้ประวัติศาสตร์ และวัฒนธรรมอันดีงามของไทย ส่งเสริมใช้วัฒนธรรมเพื่อเพิ่มมูลค่าทางเศรษฐกิจ นำภูมิปัญญาทุนทางวัฒนธรรมมาต่อยอด สร้างสรรค์ พัฒนาสินค้าแหล่งท่องเที่ยวทางวัฒนธรรม ที่มีเอกลักษณ์และตรงกับความต้องการของตลาด รวมถึงส่งเสริมวิถีถิ่นวิถีไทย จัดกิจกรรมทางศิลปวัฒนธรรมระดับนานาชาติ รณรงค์การเป็นเจ้าบ้านที่ดี เพื่อรักษาฐานนักท่องเที่ยวและสร้างอาชีพให้แก่ประชาชนและชุมชนท้องถิ่น นอกจากนี้ยังได้ส่งเสริมบทบาทของสภาวัฒนธรรมและศูนย์วัฒนธรรมทั้งในและต่างประเทศ ขึ้นทะเบียนมรดกโลกและภูมิปัญญาทางวัฒนธรรมเพิ่มขึ้น ส่งเสริมความนิยมในอาหารไทย มวยไทย ศิลปะการแสดงและดนตรี ผลิตและเผยแพร่สื่อประชาสัมพันธ์ ส่งเสริมนำวัฒนธรรมไทยสู่สากล ตลอดจนเชื่อมโยงด้านวัฒนธรรมกับการท่องเที่ยว และจัดตั้งทีมไทยแลนด์ เพื่อร่วมบูรณาการการขับเคลื่อนร่วมกัน การดำเนินการตามยุทธศาสตร์ แผนการปฏิรูปและการขับเคลื่อนทั้งหมดนี้ เป็นการทำงานเชิงรุกแบบบูรณาการ ซึ่งได้รับความร่วมมืออย่างดียิ่งจากหน่วยงานที่เกี่ยวข้องของรัฐและทุกภาคส่วน ทำให้มีความคืบหน้ามาโดยลำดับ และจะดำเนินการขับเคลื่อนให้เกิดผลเป็นรูปธรรมอย่างต่อเนื่อง เพื่อมุ่งไปสู่การสร้างความมั่นคง มั่งคั่ง สู่ท้องถิ่นอย่างทั่วถึง เป็นธรรม และยั่งยืนต่อไป